แพร่ข่าวออนไลน์ สื่อออนไลน์ของคนแพร่ ข่าวนี้เป็นข่าวจังหวัดแพร่จัดอบรมเชิงปฏิบัติการเพื่อเตรียมความพร้อมบุคลากรภาคการท่องเที่ยว ในการส่งเสริม Soft Power ด้วยทุนทางวัฒนธรรมที่มีศักยภาพ การพัฒนาเมนูอาหารท้องถิ่นเพื่อสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวค่ะ โดยเมื่อเวลา 11 นาฬิกา วันที่ 26 เมษายน 2567 ที่ห้องประชุมโรงแรมธาริสอาร์ทโฮเทลแพร่ อำเภอเมืองแพร่ จังหวัดแพร่ นายชัยสิทธิ์ ชัยสัมฤทธิ์ผล รองผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการเพื่อเตรียมความพร้อมบุคลากรภาคการท่องเที่ยว ในการส่งเสริม Soft Power ด้วยทุนทางวัฒนธรรมที่มีศักยภาพ การพัฒนาเมนูอาหารท้องถิ่น เพื่อสร้างรายได้จากการท่องเที่ยว โดยมีนางสาวฐานิตย์ วงศ์วิเศษ ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดแพร่ กล่าวรายงานการจัดงาน โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ ประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดแพร่ ประธานบริษัทประชารัฐรักสามัคคีแพร่ วิสาหกิจเพื่อสังคม จำกัด ประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดแพร่ ประธานหอการค้าจังหวัดแพร่ นายกสมาคมผู้นำสตรีพัฒนาชุมชนจังหวัดแพร่ เข้าร่วมการอบรมในครั้งนี้ค่ะ โดยนางสาวฐานิตย์ วงศ์วิเศษ ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดแพร่กล่าวรายงานว่า ปัจจุบันกลุ่มท่องเที่ยวเชิงอาหารมีแนวโน้มเติบโต เนื่องจากพฤติกรรมนักท่องเที่ยวยุคใหม่ต้องการเรียนรู้วัฒนธรรมอาหาร หรือเติมเต็มประสบการณ์ และสัมผัสกิจกรรมท่องเที่ยวอันหลากหลายที่เกี่ยวเนื่องกับอาหารแต่ละท้องถิ่น ประกอบกับจังหวัดแพร่เป็น 1 ใน 10 จังหวัดที่ได้รับการคัดเลือกเพื่อเป็นโมเดลต้นแบบความร่วมมือภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชน ในพื้นที่ให้เกิดรายได้ ลดความเหลื่อมล้ำ โดยใช้กลยุทธ์เร่งการส่งเสริมการลงทุน กระตุ้นให้เกิดการขับเคลื่อนด้านการท่องเที่ยวด้วยอาหารวัฒนธรรม และอัตลักษณ์ของพื้นที่ เชื่อมโยงโครงการ One Family One Soft Power โดยการจัดอบรมในวันนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างแรงบันดาลใจในการนำวัตถุดิบในท้องถิ่นมารังสรรค์เป็นเมนูอาหาร และนำเสนอผ่านสื่อออนไลน์ เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวให้เดินทางมารับประทานอาหาร และท่องเที่ยวในจังหวัดแพร่ ซึ่งจะเป็นการส่งเสริมและกระตุ้นการเดินทางท่องเที่ยว สร้างรายได้ เกิดการลงทุนในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวภายในจังหวัดแพร่ และนำไปสู่การพัฒนาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน เกิดเป็นอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ ทางสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดแพร่ จึงจัดกิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการเพื่อเตรียมความพร้อมบุคลากรภาคการท่องเที่ยว ในการส่งเสริม Soft Power ด้วยทุนทางวัฒนธรรมที่มีศักยภาพ การพัฒนาเมนูอาหารท้องถิ่น เพื่อสร้างรายได้จากการท่องเที่ยว ภายใต้โครงการส่งเสริมกิจกรรมการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ และพัฒนาการตลาดเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนค่ะ ด้วยกิจกรรมย่อยมีการยกระดับอาหารพื้นถิ่นสู่มาตรฐานด้านการท่องเที่ยวสากล ในระหว่างวันที่ 26-30 เมษายน มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 80 คน จากทุกอำเภอในจังหวัดแพร่ โดยมีนางสาววรมิดา พรหมสุเนตร เชฟจากรายการ MasterChef Thailand เป็นวิทยากร ร่วมด้วยคณะวิทยากรผู้มีประสบการณ์ด้านวัตถุดิบและอาหารในจังหวัดแพร่ และได้รับความอนุเคราะห์สถานที่จัดกิจกรรมฝึกทักษะภาคปฏิบัติ จากสมาคมผู้นำสตรีพัฒนาชุมชนจังหวัดแพร่ หน่วยงานพันธมิตรร่วมจัดกิจกรรม อาทิ สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดแพร่ สภาอุตสาหกรรมจังหวัดแพร่ บริษัทประชารัฐรักสามัคคีแพร่ วิสาหกิจเพื่อสังคมจำกัด หอการค้าจังหวัดแพร่ สภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดแพร่ ตลอดจนหน่วยงานอื่นๆ ที่ไม่ได้เอ่ยนามอีกมากมาย ต้องขอขอบคุณมา ณ โอกาสนี้ด้วย ส่วนทางด้านนายชัยสิทธิ์ ชัยสัมฤทธิ์ผล รองผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่กล่าวว่า วันนี้การท่องเที่ยวและอาหารนับเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่โดดเด่นและทรงพลังของประเทศไทย เพราะเมนูอาหารไทยถูกปากคนทั่วโลก นับเป็นฐานทุนที่เรายังไม่ได้ใช้ต้นทุนทางวัฒนธรรมเหล่านี้ในการยกระดับศักยภาพทางธุรกิจและอุตสาหกรรม ไม่ว่าจะเป็นการนำเสนอในรูปแบบใหม่ๆ ที่สามารถสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจ ดังนั้นถึงเวลาแล้วที่ต้องต่อยอดเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่ม ผ่านช่องทางสินค้าและตลาดท่องเที่ยว แต่ทั้งหมดนี้จะสำเร็จได้จำเป็นต้องบูรณาการการทำงานกับหลายภาคส่วน กิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการในวันนี้ถือเป็นโอกาสอันดีที่จะได้รับฟังวิธีการรังสรรค์เมนูอาหารให้น่าสนใจ ตลอดจนวิธีการนำเสนอแต่ละเมนูสร้างสรรค์ในการดูดนักชิม นักท่องเที่ยวให้เดินทางมาจังหวัดแพร่ หวังว่าทุกท่านจะได้รับประสบการณ์จากการเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ เกิดแรงบันดาลใจในการรังสรรค์เมนูใหม่ โดยวัตถุดิบที่มีในบ้านเราไปสู่นักชิม นักท่องเที่ยวได้อย่างน่าประทับใจ และอยากเดินทางมาสัมผัสประสบการณ์ท่องเที่ยวชิมอาหารในจังหวัดแพร่ของเรามากขึ้นค่ะ
ว่ากำเมืองเนี่ยจะคือจิ๊นส้มเนาะ ภาษาก็คือคงจะแหนมเนาะ แหนม แต่มันก็ตึงบ่เหมือนกั๋นเนาะเจ้า แหนมกับจิ๊นส้มนี่บ่เหมือนกั๋นเจ้า คนละแนวเจ้า
จิ๊นส้มจากน้ำโจ้นะเจ้า แล้วก็ตะกี้ก็มีผู้ประกอบการนะเจ้า เปิ้นก็ทำหมูสวรรค์ตวยเนาะ หมูแดดเดียวแม่น้ำอ้อยนะเจ้า และในเมืองแป้ก็คือมีผลิตภัณฑ์หลายๆ อย่างตี้แปรรูปจากหมูนี่นะเจ้า คือเฮาก็อยากพัฒนานี่นะเจ้า ต่อยอดก็คืออยากหื้อผู้ประกอบการสั่งหมูนี่นะเจ้า หมูน้ำโจ้ของเฮาเนี่ย แทนตี้จะเอาหมูจากโรงงานใหญ่ๆ นะเจ้า ก็เป๋นก๋านจ้วยเหลือจาวบ้านตวยอี้นะเจ้าว่า แต่อยากหื้อต่อยอดคือ อาจจะทำเป๋นหมูพวงก่อนะเจ้า
สองหมูหน่อย
หรือว่าจะมีน้อง คือว่าตี้มาร่วมนี่เปิ้นทำเบเกอรี่ คือเอาหมูน้ำโจ้มาทำเป๋นไส้เบเกอรี่ได้ก่อ ขนมอี้นะเจ้า ขนมปังอี้นะเจ้า ค่ะ ต้มนะเจ้า สั่งหมูน้ำโจ้จากเมืองสองอี้นะเจ้า มาได้ก่อ
มาทำเป็นเบอร์เกอร์ได้ แล้วก็ทำเป็นสเต็กได้อีกเมนูหนึ่งค่ะ เดี๋ยวมี
เนี่ย เป๋นหมู เป๋นซาลาเปา แล้วก็ไส้หมูแดง โดยใจ๊หมูน้ำโจ้ แล้วจะหื้อเป๋นเอกลักษณ์ว่ามาตี้นี่ได้กิ๋นตี้เดียว ซาลาเปาหมูน้ำโจ้ตี้อำเภอสองค่ะ แต่อยากจะขอ เพราะคิดมาแล้วว่า ฉันจะมาตรงนี้ <laughs> ก็อยากจะเจออาจ๋ารย์ แล้วก็หื้ออาจ๋ารย์แนะนำเมนูนี้เจ้า แล้วก็จะหื้อเป๋นว่า ซาลาเปาไส้หมูแดงมีตี้เดียวตี้อำเภอสองนะคะ หมูน้ำโจ้อี้นะเจ้า ขอบคุณค่ะ
ไส้ปลาช่อนค่ะ แม่ลาค่ะ ซึ่งอันนี้ก็มีความเป็นไปได้
เป็นไปได้สูงมาก
อาจจะเป็น
ครับ
หมู เป็นหมูพะโล้หรือหมูอะไรอะ
ซึ่งโคราชนะครับ
แกงฮังเลอะไร
เขาจะทำเป็นแกงฮังเล ที่โคราชนะครับ เป็นไส้หมูพะโล้ครับ ซึ่งแอบกระซิบนิดนึง ครูบาหวิวแข่งซาลาเปาชนะ
ตบมือ
เป็นสูตรที่นุ่มมากนะครับ ของอาชีวะ
ค่ะ
ที่หนึ่งระดับชาติ
สุดยอด เพราะจะบอกว่า